สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องราวของแม่ชีนารีที่มีอดีตชาติเกิดเป็นช้าง อานิสงส์ใดที่ทำให้ท่านกลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้ง เรื่องราวเรื่องนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนารี อายุประมาณ ห้าสิบ ปี เวลานี้แกบวชชี แกได้เล่าอดีตชาติของแกให้ฟังว่าชาติก่อนนี้แกเป็นช้างเกิดอยู่ที่สวนกวาง แกเล่าว่าที่เขาสวนกวางมีพญาช้างตัวหนึ่งเป็นนายของช้างทั้งหมดในเทือกเขาภูพานทุกๆสิบห้าวัน ช้างทั้งหลายตลอดจนถึงหมู่นกจะมาประชุมฟังโอวาทของพญาช้างณที่ก้อนหินใกล้ฝั่งลำธารบนหลังเขา สัตว์ทั้งหลายฟังภาษาใจกันออก ส่วนภาษาปากนั้นเขาจะใช้ในกรณีพิเศษ เช่น บอกเหตุอันตราย ร้องเรียกหากัน และร้องด้วยความคึกคะนองเท่านั้น ตามปกติพูดกันทางใจ แกเล่าว่าในคราวประชุมทุกๆครั้ง แกก็ได้เข้าประชุม แต่เป็นเวลายังเด็กเกินไป ไม่ได้ใส่ใจ จึงจดจำไม่ได้ ช้างที่เข้าประชุมทุกตัวอยู่ในระเบียบ สงบเงียบ และเคารพพญาช้างอย่างยิ่ง เมื่อฟังโอวาทจบแล้ว ก็พากันเดินผ่านหน้าพญาช้าง เรียงกันไปทีละตัว เป็นการแสดงคารวะ คล้ายการเดินสวนสนามของทหาร พญาช้างนั้นไปอยู่ตัวเดียวในที่เงียบ ช้างทั้งหลายปั่นวาระกันไป ปรนนิบัติคราวละสี่ห้าวัน พอถึงกำหนดสิบวัน พญาช้างก็จะมาปรากฏตัวในที่ประชุม เพื่อให้โอวาทแก่ช้างและนกทั้งหลาย แกเล่าเรื่องเฉพาะของแกต่อไปว่า เมื่อแกเกิดมาทีแรก แม่พามาอาบน้ำที่ลำธารตรงข้ามตอนเหนือของที่ข้าพเจ้าอยู่ รู้สึกหนาวมาก แกมีพี่ชายตัวหนึ่งกำลังรุ่น ส่วนพ่อไม่ปรากฏ การปรนนิบัติเลี้ยงดูมีแต่แม่เท่านั้น ซึ่งเป็นธรรมเนียมสัตว์ประเภทนี้ เมื่อแกอายุได้ประมาณสามเดือน มีนายพรานช้างมาคล้องเอาแกไปได้ เขาผูกติดกับคอช้าง ต่อนำไปบ้านนาแอ่ง ในเขตหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี เขาเลี้ยงดูแกอย่างลูก ตั้งชื่อให้รู้ว่าอีตุ้ม ชอบเล่นกับเด็กๆ และสามารถไปส่งอาหารที่วัดแทนพ่อแม่ได้ คงจะด้วยอานิสงส์ไปส่งอาหารได้ ทำให้แกได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบัน แกเล่าต่อว่า ต่อมามีเหตุบังเอิญ ทำให้ลูกชายของพ่อเกิดบาดเจ็บ คือแกพาลอดเฟือยน้ำ สำคัญว่าพ้นแล้วจึงลุกขึ้น ทำให้น้ำครูดศีรษะของเขาเลือดไหล ถึงกับผลัดจากคอแก เขาโกรธมาก ได้ใช้ขอสับแกอย่างไม่ปราณีปราศัย แต่แกว่าไม่ค่อยรู้สึกเจ็บเท่าไหร่นัก ถ้าเขาสับและงัดด้วยจึงจะเจ็บมาก ไม่กี่วัน แผลที่ถูกสับก็หาย พอมาถึงบ้าน เขาก็บอกพ่อจะขายช้างอีตุ้มทันที พ่อแม่และย่าก็ห้ามปรามว่าไม่ใช่ความผิดของอีตุ้ม มันเป็นความผิดของตนเองที่ไม่ระมัดระวังต่างหาก เจ้าลูกชายก็ดันทุรังแต่จะขายท่าเดียว อยู่มาไม่นาน มีชาวหล่มสักจะมาขอซื้อ เขาตกลงขาย ย่ามีความอาลัยสงสารมาก ได้ไปขอถอนขนตาไว้เป็นที่ระลึก และรำพันสั่งเสียด้วยประการต่างๆ ตัวแกเองก็รู้สึกอาลัยมากเหมือนกัน ครั้นออกเดินทางไปสิบห้าวัน ถึงจังหวัดเลย เกิดความคิดถึงพ่อแม่เป็นกำลัง เลยตาย พอร่างนั้นล้ม จิตก็ออก รู้สึกตัวเป็นมนุษย์ผู้หญิงทันที จึงดึงเอาไส้ช้างมาเป็นผ้าสบาย ส่วนซิ่นสำหรับนุ่งมีแล้ว ไม่ทราบได้มาอย่างไร พอออกจากตัวช้าง ก็รู้สึกว่านุ่งซิ่นอยู่แล้ว แกเล่าว่า พอได้สบายถือแล้วก็รีบออกเดินทาง กลับตามทางไปในเวลาประมาณห้าโมงเช้า มาถึงบ้านเก่าเป็นเวลาห้าโมงเช้าเหมือนกัน ไปถามเขา ทราบว่าพ่อย้ายไปอยู่บ้านใหม่ คือบ้านสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี แกก็ติดตามไป ผ่านตัวเมืองอุดร เห็นพระกำลังฉันเพลอยู่ พวกสุนัขเห่าหอนกระโชก ไล่ขบกัดแกอย่างชุลมุน แกพยายามหลบพ้นไปได้ พอไปถึงบ้านสามพร้าว เป็นเวลาห้าโมงเช้า พระกำลังฉันเพลอยู่เหมือนกัน ได้เห็นพ่อและแม่ใหม่ คือเมียคนใหม่ของพ่อ ไต่ถามเขาก็ไม่พูดด้วย แกเอาซิ่นกับผ้าสบายไปซุกซ่อนไว้ที่ทางแยกแห่งหนึ่ง ขุดหลุมฝังไว้ลึกแค่บั้นเอว มีต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นเครื่องไม้ คิดว่าเกิดแล้วจะมาขุดเอา ในระหว่างที่ยังไม่ได้เกิด แกเล่าว่าไปอาศัยอยู่ในวัด ถ้าพ่อแม่ไปวัดก็ติดตามพ่อแม่มาบ้าน แต่ขึ้นเรือนไม่ได้ ไปยืนอยู่หน้าเรือนนั่นเอง วันหนึ่งเวลาค่ำ พ่อกินข้าวแล้วลุกออกมาที่นอกชาน กำลังยืนดื่มน้ำ แกเลยตามน้ำเข้าไปอยู่กับพ่อ ต่อมาถูกจัดให้อยู่ในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง ชั้นแรกก็รู้สึกสบายดี ครั้นต่อมาห้าหกเดือน รู้สึกว่าห้องนอนนั้นคับแคบ รู้สึกอึดอัด อยากออกแต่ก็ออกไม่ได้ พอครบสิบเดือนก็คลานออกจากห้องได้ แล้วลืมภาวะเก่าไปพักหนึ่ง มารู้สึกตัวถึงภาวะเก่า ก็ต่อเมื่ออายุได้สองสามรอบ พอพูดจาได้แล้ว พออายุได้สิบสี่สิบห้าปี ได้ไปดูที่ซ่อนซิ่นกับสบาย เห็นเครื่องไม้ตามที่ทำไว้ ก็พยายามขุดหาเท่าไหร่ ก็ไม่พบสิ่งที่ซ่อนไว้ เห็นแต่ใบตองกล้วยที่ใช้ห่อ ซึ่งผุแล้ว จับเข้าก็เปื่อยหมด เมื่อใหญ่โตพอมีเหย้ามีเรือน แกก็มีเหย้าเรือนตามประเพณี บัดนี้ได้สละเหย้าเรือนมาบวชเป็นชีอยู่สำนักชีวัดบ้านสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จนถึงเดี๋ยวนี้ แกว่าเรื่องที่ผ่านมาในชีวิตช้างชั่วเวลาไม่ถึงปี ยังจำได้ดีหมดทุกอย่างไม่ลืมเลือน เรื่องขบขันตอนเป็นช้าง แกก็เล่าให้ฟังหมดทุกเรื่อง ก่อนแกจะเล่าได้ แกให้ปฏิญาณว่าจะไม่โกหก แล้วจึงเล่าให้ฟัง ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องระลึกชาติได้จริง มิใช่เรื่องที่คิดประดิษฐ์ขึ้นมาเอง นี่คือเรื่องราวของแม่ชีนารีระลึกชาติได้ ซึ่งท่านเจ้าคุณพระอริยคุณาธาร ได้บันทึกไว้ในหนังสือทิพยอำนาจ ซึ่งมีจำหน่ายที่มหามกุฏราชวิทยาลัย การระลึกชาติได้ของแม่ชีนารีนี้ มีข้อที่ทำให้มองเห็นสัจจะความเป็นจริงของสัตว์โลกได้หลายประการ ประการแรก มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเมื่อตายแล้วต้องเกิดใหม่อีก และวนเวียนวุ่นวายอยู่เช่นนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่บำเพ็ญธรรม กระทำความเพียรให้บรรลุสู่อรหันตผลยังไม่ได้ ก็ต้องเวียนว่ายสืบภพสืบชาติต่อไปอีก ประการที่สอง หลังจากตายแล้วไปเกิดใหม่นั้น มิใช่ว่าจะย้อนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้เสมอ บางชาติอาจจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานต่ำต้อย ได้รับความทุกข์ในอัตภาพนั้น โดยไม่มีทางหลีกเลี่ยง หลบหนี ให้พ้นจากความทุกข์ ซึ่งบีบคั้นบังคับอยู่ตลอดเวลา ประการที่สาม วิบากกรรมในแต่ละภพแต่ละชาติที่เกิดมานั้น ซับซ้อนทับถมจนยากจะจำแนกแจกแจงออกมาได้ หากกระทำกรรมดีไว้เป็นส่วนใหญ่ ก็ยังพอมีหวังว่าภพชาติที่จะไปเกิดใหม่ คงไม่ลำบากทุกเข็ญอย่างแน่นอน แต่ถ้ามัวเมาหลงผิดในกรรมชั่ว ตั้งหน้าก่อบาปสร้างเวรสร้างกรรมไม่ยอมหยุด ตายไปเมื่อใดและไปเกิดในภพชาติต่อไป เห็นทีจะต้องเผชิญกับสภาพสยดสยองของความทุกข์อันแสนสาหัสสุดบรรยายได้ถูกถ้วนทีเดียว เรื่องแม่ชีนารีระลึกชาติ ท่านผู้ฟังคงจะมองเห็นแล้วว่าวิถีทางในการดำเนินชีวิตต่อไป ตราบสิ้นลมหายใจนั้น พึงควรกระทำสิ่งใด และควรละเว้นสิ่งใด จึงจะเกิดประโยชน์แก่ตนทั้งในชาติปัจจุบันและชาติต่อๆไป ซึ่งท่านต้องไปเกิดใหม่อย่างแน่นอน เรื่องราวของแม่ชีนารีก็จบลงไปแล้ว หากท่านชอบฟังเรื่องราวของการระลึกชาติ การกลับชาติมาเกิด อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวง และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในทุกวัน สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ